หลวงพี่ เอิ้นของพี่อยู่อั่นอยู่ไทยนะมาพาข้าวให้กิน
เบิ่งเอารถบ่
เอ้ยจะอยากหวยอีเด้แม่เอ้ยแม่พาให้กินแม่เอ้ยเลยเลือดตัวเราแม่มาข่อยพาว่าเป็นคนสิพยายามเราไปเลือดตัวเจ้าพยายามให้ลูกแม่เฒ่าๆ
เบิ่งเอารถว่าเฮาเลิศส่ำใดว่าติมาวัดพระพาพาข้าวสู่กินติ ที่นี่ที่เดียวพาเสิร์ฟน้ำมนต์พาเสิร์ฟน้ำมันหยาดพร้อม พาบริการสิกา เฮ็ดฮอดน้ำน้ำมนต์ให้ติหิ้วถังน้ำมนต์ให้พร้อม ทั้งหิ้วถังน้ำมนต์ให้ ทั้งเฮ็ดหยัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาไปลุงแอนตี้ก็สิเอาไปอีกนี่ เออจ้า แอนตี้แล้วก็อยากเอาไปให้ลุงนำอันเคิลนำ เอาอีกหน่วยหนึงแล้วเดี๋ยวไปอันเคิล ตัดหอดตองให้ ตัดหอดตองให้ไม่ออก ตองนี่ก็แม่นแล้วตัดให้ ตัดหอดตองให้ไม่ออกเมียบ้าน ให้คนมาเยอะๆ หน่วยนี่กินสองคนก็บ่เบิด
ไม่ไหวแล้วค่ะพระอาจารย์อิ่มมาก
เบิดแล้วบ่มาดาม
แต่ว่าเสียดายนวลมัน
เบิดและติ
ฮะ
น้ำเบิดแล้วบ่
บ่
ป๊าดกินสองคน
ใหญ่กินซอยเนี่ย
กินสองคนก็บ่นิดนี่หลอด
กิน อยากกินหลอดโอ้ยอยากกินหลอด
ให้อยู่ใส่ไฟกันวะ
กินสองคนก็บ่หมด
พระอาจารย์คือเก่าสิ
เราคือเก่า
อากินน้ำมันเบิดเลยเดี๋ยวสิได้กินนวลมัน
เดี๋ยวพา ตัดหัวตองให้ไม่ออกแล้วเราก็ได้
บ่อันนั้น
เราอยากได้
จ้ากันเอ้ยตองบ้านเขาบ่ค่อยอันนี้
โอ้ เอาเอาเอา เอาค่ะขอบคุณค่ะ
กำลังอร่อย
ไทยตะปาก ไทยเต็มหน้าไทยตะปาก เฮ็ดคือเล่ากัน
ค่ะต่อไปก็เป็นหนูนาจะลองทำ สาธิต
ลองขาวมะพร้าวกัน
การผ่ามะพร้าวกินนวลมัน เอาเยอะๆเด้อบักพร้าว
โอ้โห เก่งมากค่ะ หนูนาเก่งจริงๆ
เอาลอง
โอ้โหน่าอร่อยมาก
แล้ว หน่วยใหญ่มากเลยนะ
น่าอร่อยค่ะ อร่อยมันจริงๆ หอมมัน น้ำมันก็หวานนะคะ
จากสวนสดๆสวนของวัดเอง
ใช่ค่ะ ที่นี่มีแต่มะพร้าว มีกล้วยค่ะ
สวนของวัดเอง
สวยงามมาก โอ้ ลูกน้อง รูปข้องดังแล้ว
ลูกมาบ่อยๆก็รูปคล่องดังเอง หืม ทั้งกินทั้งฮอเดี๋ยวเฮา ทั้งกินทั้งฮอ
เก็บจะบอกว่า
เดี๋ยวสองคัดเดี๋ยวสองอันหน่วยนั่นอีกหน่วยสอง
เนี่ยอาเซียจะเจอลังกวดเอ้ยมือกวด หนามือเสีย ไอ้เจ๊เอาอีกไหม ไปหรอ เปล่าอ่ะ เจ๊หลับเจ๊
เดี๋ยวเมื่ออยู่ได้ดันสองหน่วยนั่น
สอง
บอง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 
เอาปอกใส่นี่ไปกิน
ใส่อีกบ่ ใส่อีกเต็ม
อืม
หวาน
หวานอืม
หน่วยใหญ่มันหวานเนาะหน่วยนี่แซงนี่หวานแซงนี่ แซงนี่มันตั้งหวานล่ะเพราะว่าเขากินหน่วยตอนแรกก็หวาน เต็มแล้ว คนได้เพิ่งกินทั้งห่อติ
แล้วว่าบ่ต้องทุบเด้อ
อิ่มคักห่อ Start new.
นี่เกียงนี่เกียงนี่เกียงฮาวฮาว
Hello
Hello，
你好
你好，我们欢迎你们来，
你好大家好
อ่า对对
多吃来一点，我们有多吃一点。
เออ โอเค
哦，来了我瘦瘦。
哦
<laughs> ไม่ได้เราโซโซโอเค
嗯，啊，对啊，嗯，
<laughs> 什么好？
啊，什么好，在师傅那边很好，
อ่า
师傅给我们将近带来好运，
哦
อ่า
哦
整天中马票。
我做什么好？
你坐你的车号码，你找了个有老公了吗？
<laughs>
你老公的ยัง
有没有老公？没有。
有老公了吗？
<laughs>
没有，我年轻。
对，你们去找你老公，你
啊！
有老公吗？
我不要老公，我要马票可以，要 number เคลียร์
我也是不要老公，我要这个，
对啊。
我要这 money coming，money
特别
come 才是。
อันนี้คำโตโต可以老公不用
money come money come 来来来来，
老公要跟你拿钱的。
嗯。
谢谢你，阿弟，拜。
啊，拜拜。